ใครที่กำลังประสบปัญหาเกี่ยวกับการนอนเหมือนผมบ้างครับ คือผมงงและเปิด PVP กับตัวเองมาเกือบเดือนแล้ว ไม่รู้ว่าร่างกายมันเป็นสักกระเบืออะไร
ส้มตำสุดแซ่บ
ต้องเล่าก่อนว่าปกติเวลาโรงเรียนเปิดก็จะนอน4 ทุ่มและตื่นตี 5ไรงี้ก็เหมือนปกติของคนทั่วไป คือถ้าหัวผมถึงหมอนประมาณ 10 นาที มันก็จำศีลไปเลยเข้าโหมดนอนไม่ลุกปลุก ไม่ตื่นแบบหลับลึกทุกวัน แต่ความบรรลัยมันก็เริ่มขึ้นตอนโรงเรียนปิดเทอม จากที่เป็นคนนอนหลับง่ายกลายเป็นคนหลับยากซะงั้น เหมือนสมองมันคิดได้ว่า พรุ่งนี้ไม่ต้องตื่นเช้าแล้วนี่หว่า
เจ็บ
ผมก็พยายามทำให้ตัวเองหลับแบบคิดตั้งใจว่ากูจะหลับแล้วก็นึกวิธีหลับเหมือนตอนโรงเรียนเปิดเทอมว่านอนยังไงคิดยังไงถึงหลับได้
Ai Sosuke. Muhammad A.
แต่ความคิดนี้แหละมันคือตัว secret ของเรื่องนี้เลยครับ ผมยิ่งนอนไม่หลับยิ่งนึกยิ่งไม่หลับจาก4 ทุ่มเป็น5 ทุ่มเที่ยงคืนไรงี้ จนผมไม่ไหวเลยลุกมาร้องเพลง เยลลี่ยุทธเมืองสุรินทร์เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกินโคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้น จะไปบอกแม่ว่าจนสุดท้ายมันก็พลายหลับไปเอง พอวันถัดมาผมก็ตั้งใจจะหลับให้ได้เก็บโทรศัพท์ ตั้งแต่3 ทุ่มแล้วก็นอนทำสมองให้ว่างห้ามคิดเรื่องเกี่ยวกับการนอนเด็ดขาดสุดท้าย มันก็ไม่หลับ5 6 5 5 5 5 กูไม่ตลก เหมือนร่างกายมันไปกดปุ่ม save ใหม่อีกครั้งจากที่เคย save หลับ4 ทุ่มตื่นตี 5กลายเป็นไม่หลับตื่นตี 5อันนี้กูก็ไม่เข้าใจว่าเป็นอะไรยังไงตาใบผ้าไหมกี่ใบกูไม่เข้าใจ คืออย่างน้อยมึงให้กูหลับยากแล้วอะก็ให้กูตื่นสายไปเลย นี้ยังไม่รวมถึงเรื่องการสะดุ้งตื่นตอน ดึกๆอีกนะเดี๋ยวอันนี้ค่อยมาเล่า อยากขอบคุณจากใจจริงสำหรับคนที่ดูจนถึงท้ายคลิป ผมเลยจะตอบแทนคุณด้วยการบอก trick ที่ผมตกตะกอนตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ว่าสมการในการแก้ปัญหาการนอนไม่หลับ คือ ไม่ต้องนอนเดี่ยว คุณเคยรู้สึกแบบนี้เหมือนผมหรือเปล่า หลังจากที่ได้ดูอนิเมะหรือภาพยนตร์จบไปแล้ว จะรู้สึกว่ามันหวาเหวแบบบอกไม่ถูกจริงๆจิ้งจกจริงๆจบจบจบข้าวเหนียว ถึงเรื่องนั้นจะจบดีมากๆก็เถอะ มันคาใจคือมันทำให้เรานึกเองว่า หลังจากนั้นตัวละครจะเป็นยังไงต่อจะทำอะไร หรือตาใบหรือยังไง จะอยู่ดีมีสุขหรือเปล่าคืออยากรู้ชีวิต หลังจากนั้น หรือไม่ก็เราก็จะรู้สึกว่ามันจบแล้ว จบแบบจบอะกูบอกไม่ถูก 555 และก็จะอินไปหลายวันอินขั้นที่แบบนึกเพื่ออยากให้ตัวละครนั้นนางเอกพระเอกนั้น มีชีวิตอยู่ในโลกจริงๆจริงจบ จริงๆจบจบจบข้าวเหนียวอะ คือกู move on ไม่ได้อะมันอินเกินไปจะบ้าฮือฮือฮือได้แต่ฟังเพลงของอนิเมะเรื่องนั้นปลอบใจ พอเริ่ม move on ได้แล้วก็อยากหาเรื่องถัดไปที่คล้ายๆ เรื่องเดิมมาดูคืออยากได้ feel คล้ายกัน แต่หาทั้งวันแล้วก็ไม่เจอเศร้าใจจริงๆจิ้งจกจริงๆจบจบจบข้าวเหนียว เหมือนกูอยากได้แนวเรื่อง Your Name แต่เจอแต่เรื่องสกูบี้ดูไร นี้
What the dog doing?
คุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้เหมือนผมหรือเปล่า ตอนที่คุณอยู่บ้านหรืออยู่ในห้องตัวเองเวลาที่คุณเล่นโซเชียล
Tung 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 Sahur.
ไม่ว่า จะ TikTok IG Facebook หรือ Pornhub มันก็จะ feed คลิปหลากหลายขึ้นมาเช่นอนิเมะหนังเกมคนดังมากมายแล้ว ก็คลิปตลกใช่ไหมครับ แต่ของผมไม่รู้ว่ามันเป็นส้นเท้าพระไตรปิฎกอะไรเวลาไถ feed ที่บ้านมันก็ขึ้นคลิปทั่วไปปกติหรือมีมนิดหน่อย แต่ไม่ได้ตลกอะไรแค่ยิ้มกรุบยิ้มกริบเฉยๆแต่พอไปอยู่ข้างนอกคนเยอะๆหรือที่สำคัญสำคัญเท่านั้นแหละคลิปมีมตลกมากมายไม่รู้ว่ามาจากพิภพจักรวาลไหน ที่ไม่เคยขึ้นมาให้กูเห็นมาก่อนก็ผุดมาเป็นดอกเห็ดแล้วคือแต่ละคลิปโดนเส้นสมองส่วนปัญญาอ่อนของกูมากกูได้แต่นั่งขำคนเดียวแล้วถูกคนอื่นมองเป็นคนบ้าไอเฮยไอส้นเท้าพระไตรปิฎกกูแค้นกูแค้นได้แต่กลั้นขำแทบใจจะขาดยิ่งเลื่อนหาคลิปใหม่มันก็เจอแต่มีมที่โดนเส้นกูชิบหายช่วยกูทีเหมือนโดนพระทำโทษอย่างหนักกูแค่ชิบหายใครทำกับกูแบบนี้กูจะกลายร่างเป็นพี่ปั๊บสยามไปสกีบิดี้มึง หนักกว่านี้คือโดนเด็กเดินมาบอกว่า พี่คะ พี่เต็มไหมคะ จังหวะนี้ผมกลัวน้องเขาเข้าใจผิดเลยอธิบายให้ฟังว่า พี่ไม่เต็มน้อง หยุดก่อนครับสุดหล่อสุดสวยที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณกำลังแอบชอบใครสักคนอยู่หรือเปล่า ถ้ากำลังแอบชอบก็ขอให้ได้แค่แอบชอบต่อไปนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้หยอกหยอกผมเชื่อว่าคุณผู้ดูเกือบทุกคนต้องเคยมีโมเมนต์ฟินจิกหมอน ที่เคยแอบชอบใครสักคนใช่ไหมครับ รวมถึงผมก็ด้วย มันเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลย ดีมากขั้นที่แบบเวลานั่งอยู่ในห้องเรียนแล้ว มีภาพเขาลอยขึ้นมาทำให้กุกลั้นไม่ไหวจนหลุดยิ้มออกมาแล้วลุกขึ้นมาแปลงร่างเป็นมาสไรเดอร์ จนเพื่อนรู้ถามว่ามึงเป็นไรผมเลยบอกไปว่ากูเป็นบ้าอย่าสนกูเลย คือมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากการที่ได้แอบชอบคนคนหนึ่ง เขาคนนั้นดูเป็นผู้ประเสริฐเป็นเทพธิดาเป็นนางฟ้า และดูเป็นไปไม่ได้ดีที่เขาจะมาชอบเรา โอโอไม่ต้องเศร้าไปครับ หมายถึงกูนี้แหละ แค่เห็นเขา on เฟซก็ทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยมีชีวิตชีวาขึ้นมากันเลยทีเดียว อย่าได้ถามเรื่องทักไปจีบแค่กูเห็นเขา on กูก็เป็นบ้าตีลังกา20ตลบแล้ว ยิ่งถ้าได้เจอตัวจริง ๆ นี้ตอนเดินผ่านทำตัวนิ่งครึ้มไม่สนใจไม่มองไม่อะไรทั้งนั้น แต่ในใจมีเป็นหมื่นล้านคำไอเชน่ารักอ้านี้คน หรือนางฟ้าลงมาเกิดกันเนี่ย แต่สุดท้ายโชคชะตาของไอขี้แพ้ที่ไม่กล้าเสี่ยงก็ต้องอกหักทนดูเขาควงแขนกับคนอื่น แต่ถ้าคุณกล้าพอที่จะเสี่ยงแล้วก็ผมมีตัวช่วย นี้เลยพวงกุญแจทุงทุงทุงซาฮูราสำหรับคนเฟี้ยวกระจิ๋วเรืองแสงที่กล้าเสี่ยงคล้องกับอะไร ก็โคตรเท่มันไม่ใช่โคตรเท่แต่มันคือเท่ระเบิดนะเว้ย ยังไม่จบถ้าคุณกดที่ตัวตุ๊กตามันก็จะมีเสียงออกมา ด้วย
Tung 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 sahur.
เพิ่มความคูลและความมั่นใจกับตัวคุณตอนไปสารภาพรัก สนใจกดที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลย สุดท้ายนี้อย่าด่วนตัดสินไปเองไม่ลองก็ไม่รู้ไม่รู้ก็ไปลองสัก เกิดมาครั้งเดียวขอให้โชคดีไว้เจอกันนะทุกคน คุณเคยรู้สึกแบบนี้เหมือนผมหรือเปล่าครับ ตอนที่ผมฟังเพลงผมก็ฟังเพราะชอบเพื่อคลายเครียดหรือเบียวอนิเมะเหมือนคนปกติทั่วๆไป แต่มันมีความรู้สึกหนึ่งที่ไม่รู้ว่าคุณเป็นแบบผมหรือเปล่า คือเวลาผมฟังมันจะนึกถึงอดีตแบบถ้าเมื่อ 15,000 ล้านปีที่แล้ว ผมนั่งดูวันพีซมีเพลง OP ขึ้นมา และโคตรเพราะจนผมอินเลยฟังมันทุกวัน พอโตขึ้นมาผมกลับไปฟังใหม่ มันจะทำให้รู้สึกเหมือนผมย้อนเวลากลับไปอะไอเหียคือแบบบรรยากาศเดิมๆสิ่งแวดล้อม รอบข้างความทรงจำตอนที่ยังเป็นเด็กกระโปงข้างไข่ที่กำลังนั่งดูวันพีซหรือไม่ก็ตอนที่ผมยังอยู่มัธยมในรั้วโรงเรียนถ้าช่วงนั้นผมฟังเพลงอะไรบ่อยๆพอได้กลับไปฟังความทรงจำตอนมัธยม ที่ผมได้เล่นได้โดนครูตีจนขี้แตก
บางทีเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย
หรือช่วงเวลาที่ได้อยู่กับเพื่อนฝูงมันก็จะลอยขึ้นมาในหัวเลยเว้ยหรือไม่ก็ตอนที่ผมอกหักตั้งกินอกไก่โดนผู้สาวเทท่าตอนนั้นผมฟังเพลงเศร้าหรือเพลงอะไรก็แล้วแต่ที่กำลังอินตอนอกหักตั้งกินอกไก่พอได้กลับไปฟัง feel บรรยากาศตอนนั้นมันกลับมาเลย เอาง่ายๆเพลงสำหรับผมมันคือ memory card ตัวเก็บความทรงจำถ้าตอนไหนอยาก save บรรยากาศความทรงจำในตอนนั้นก็ฟังเพลงสักเพลงบ่อยๆและอินไปกับมัน พอถึงช่วงที่อยากกลับไปบรรยากาศเก่าๆก็แค่เปิดเพลงนั้นมาฟังอีกรอบ
กฎการนั่งกินส้มตำโจ๊ะโจ๊ะตอนเที่ยงคืน
โคตรเฟี้ยวไอสัตว์กูบอกเลย แต่มันก็เป็นได้แค่ความทรงจำหรือแค่เศษเสี้ยวของมัน ผมก็ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปจริง ๆ ได้หรอก ถึงมันจะชวนให้ผมคิดถึงอดีตสุดหัวใจก็ตาม เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะอยู่กับปัจจุบัน และใช้เวลาอยู่กับผู้คน หรือสิ่งที่คุณต้องการจริง ๆ ให้มากๆ เพื่อที่จะได้เป็นความทรงจำดีๆ ของคุณในอนาคต เมื่อตอนที่คุณคิดถึงและโหยหามันอีกครั้ง หยุดเถิดอานนท์กราบขออภัยอย่างยิ่งที่ต้องรบกวนสายตาอันทรงคุณค่าของคุณ คุณเคยมีคนที่คุณอยากให้ mini heart กับเขา ซึ่งซึ่งหน้าไหม หรืออยากเขียนชื่อเขาลงในสมุด Death Note หรือเปล่าสำหรับคนที่ไม่เข้าใจว่าสมุด Death Note คืออะไรจะอธิบายสั้นๆ คือสมุดโน้ตกระตุกจิตกระชากใจนั้นเอง หรือไม่ก็ไปค้นหากับพี่กูเกิลก็ได้ เวลาคุณเขียนชื่อคนที่คุณอยากให้ mini heart เขาลงในสมุด Death Note แล้วดันเขียนชื่อผิดเป็นชื่อเพื่อนของคุณแทนคุณคงหัวใจแตกสลายเป็นขี้เถ้าเพราะมันไม่สามารถที่จะลบออกได้หรือเอาลิควิดมาลบมันก็ไม่ได้อยู่ดี แต่ผมสามารถช่วยคุณได้ด้วยปากกา แท่งนี้มันสามารถลบเมื่อตอนที่คุณเขียนผิดทันก่อนที่เจ้าตัวสมุดจะทำงาน แบบนี้ก็สามารถเขียนได้โดยไม่ต้องกังวลแล้วโคตรที่จะเฟี้ยวเลยใช่ไหมล่ะครับ ใครอยากมีไว้เผื่อเขียนพลาดก็จัดเลย
คุณรู้หรือไม่ว่าความจริงแล้วการที่คุณกินไก่ไม่ได้ทำให้คุณเป็นเกาต์แต่จะทำให้เรากลายเป็นเกย์ใช่ครับคุณเป็นเกย์ คุณเคยมีความคิดว่าม้ายูนิคอร์นมีอยู่จริงไหม หรือว่าตอนเด็กคุณเคยมีความฝัน อยากเจอยูนิคอร์นตัวเป็นๆหรือเปล่าผมขอตอบเลยว่าฝันให้ไกลแล้ว ไปให้พ้น เพ้อเจอแล้วหลอนไปนอนเถอะมึงแต่นั้นคือความคิดเมื่อ10 ปีที่แล้ว เพราะตอนนี้ผมได้เห็นม้ายูนิคอร์นตัวเป็นๆกับตา ถ้าถามว่ากูเห็นได้ไงกูเสพครับ